อันนี้ผักหยัง
เป็นจะได้น้ำถามเขากันได้บ่หรอ
ผักลิ้นปี่
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ
ใจบาดาลแล้ว น้ำเต็มอยู่
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ
ไปห้องคุณเจ้าเห็นบ่
ไปแล้ว
ในหนองมันสิว่านบ่ได้
โอ้ ได้ยังกินข้าว
อืม หลาย
มื้อนี้กินข้าวกับบ้าน
หลายโพดน้ำหมกม่วง
กินข้าวบ้านคุณปู่คุณย่านะคะ
อาหารทะเล
ยำมะม่วงใส่หัวหมู
อืม
นี่อาหารทะเล
<laughs> อาหารทะเล
อ้าวก็มีผักไม่ซื้อแนวเลย
โอ้เขาเอิ่นผักอิหยัง
เอาลิ้นปี่
ผักลิ้นปีภาษาอีสานผักลิ้นปีพะนะ
อันนี้ผักกระเดา
โดน
หากระโดน
ต้องลืมผัว
ผักกระโดนผักกระโดนพวกควาน
อ๋อ
ผักกระเดาจังได
ไม่ใช่ว่ะ ผักอะไรเนาะนี่
ผักลิ้นปี่กันยังวะเนาะ
อ้าว
ผักลิ้นปีลิ้นปี
ปีใส่ก็ไม่มีปีไหม จมูก
ผักลิ้นปี่แผลอีสำลีแก้วดี
ปี
นี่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 
ต้องลืมผัว
นะคะ หัวหมูยำใส่มะม่วง
เป็นครั้งแรกนะ
ผักเต็มถาดเลยนะคะพี่น้อง กินจังสี่จัง
ยำหมูเสือม่วงเป็นครั้งแรก
อายุยืนนะคะ
เห็นไหมเป็นครั้งแรกนะที่ได้กินเนี่ย
อืม
ไม่เคยได้กินหรอกมันจะยำมะม่วงกับยำมะม่วง
อืม
อะไร ยำทะเลอะไรมะม่วงอะไร
แซ่บ
เป็นหยังสิบ่เคยได้กินแซ่บ หัวหมูยำใส่หงมง
เราไม่เคยกินครั้งแรกของพ่อ
<laughs> อีหลีติ
ว่าจะมาตัวให้ยังแล้ว
<laughs> ครั้งแรกของเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่เคยกิน โอ้แซ่บขนาด ฝีมือคุณปู่คุณย่านะคะฝีมือคุณ แม่แซ่บหลาย เพิ่นว่าเด็กน้อยสมัยซุมื้อกินเฮ็ดอาหารบ่แซ่บคือคนสมัยโบราณเด้เนาะ
อืม
อาหาร
คืออะไร
ผักลิ้นปี่พออีสำลีแก้วดี
ก๋วยเตี๋ยวกัน
ผักลิ้นปีภาษาอีสานผักลิ้นปี
กินก็ตำบักหุ่งนี่คักเลย
ใส่เบิ่งใบนี่แม่ ใช้ผักลิ้นปีใบมัน
นี่
นี่นะคะแม่ๆเพิ่นว่าผักลิ้นปีพะนะแม่ควานก็บ่เคยฮู้จักเทื่อหรอก เป็นขนๆมีดอกบ่แม่
มีขนหยัง มันบ่มีขนเลย
โอ้นี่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 ดอกเพิ่น
มะม่วงจะผสมอ่ะ
นี่นะคะนี่นี่นี่
บักม่วงผสมกันยังวะเนาะ
เขาต้องมะม่วงเปรี้ยวแล้วเนี่ยมะม่วงหวานนะ
มีดอกแบบนี้ด้วยนะคะผักลิ้นปี
บักม่วงเปรี้ยวมันเจี๊ยดเลย
เออมันเข้ากันมะม่วงเปรี้ยว
ถ้าเปรี้ยวจักหน่อยบีบมะนาวใส่จักหน่อยพอดี
เกิดอยู่มันใดแม่
เกิดว่า ข้าลาวเขาปลูก
แต่ก่อนอยู่ตามคันเทนานะคะเนาะ เคยเห็นหรอวะ เคยเห็นอยู่ตามคันเทนา ยำหมกม่วงใส่หัวหมู อันนี้ก็ไข่ปลา ให้ปลาหมู กินข้าวนำ
อ้าวกินบ้าง
คุณปู่คุณย่ามื้อนี้
ทำยังไง
เพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นว่าครั้งแรก <laughs>
พี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนแม่ป้านะคะแม่ป้าพร ป้าพรพี่สาวพ่อควาน เพิ่นย่ำให้กินดีดีเจ้าบ่เคยได้กินที่พ่อควานเพิ่นใส่หั่นบักแตง ใส่แตงกวา
เยี่ยมพ่อนมันสิตำ หมาก
บ่เคยกินเนาะ
ลำไย หมากแอปเปิ้ล ผลไม้ทุกอย่าง ผลไม้รวม
ป้าพรนะคะทำกับข้าวเก่งมากๆอยู่อุตรดิตถ์เนี่ยเนาะแม่ เดี๋ยวนี้อยู่อุตรดิตถ์นะคะ ท
มันคือวีหกประมาณ
ำกับข้าวเก่ง
ผัดไทยเหรอ
ทำผัดไทยกุ้งสดอร่อยจริงๆนะคะพี่น้อง
มันเบิดแล้วแม่ค้าเนาะแม่ค้าทำกับเขาเนาะ
เพิ่นทำกับข้าวขายนะคะอาหาร
เขาเก่งเรื่องกะเพรา เพราะว่าเขาได้กำหนดชีวิตเรามาแล้วว่าสั่นเอง ว่าต้องไปทำกับข้าว
อาหารตามสั่ง อยู่ที่อุตรดิตถ์ คุณปู่เพิ่งทำงานเสร็จเดี๋ยวนี้ เราขยันขยันนะคะพี่น้องบอกว่าบ่เฮ็ดอย่าเฮ็ดหลายเราก็บ่เซา แซ่บบ่พอ
อืมแซ่บ
แซ่บแซ่บ ฝีมือคุณย่านะคะอร่อยอยู่แล้ว
ยำมะม่วงกับผักลิ้นปี
ยำมะม่วงกินกับผักลิ้นปี เกิดอยู่แถวแถวหน้าสมัยตะกี้ นี่เพิ่นเก็บเอาอยู่รอบบ้านแถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวสิพาชมสวนเรา
ต้นมันมีทุกอย่าง
ไปดูต้นไม้ดิเจอต้นไม้ของไอ้คุณยายพระเกี่ยว ไปปลูกให้ใช้เพิ่มต้นมะเดื่อ
นะคะเดี๋ยวแม่ควานสิพาไปเบิ่งสวน สิพาไปเบิ่งผักลิ้นปีแล้ว โอ้ อันนี้เป็นต้นไม้ของคุณยายนะคะคุณยายให้เอามาปลูก นี่ ต้นอันนี้ ต้นภาษาลาวเขาเอิ้นต้นมะเดื่อ นะคะช้างเวลาถ่ายท้องเขาจะตัดต้นนี้ให้กินก็จะดีขึ้น ดีขึ้น ต้นไม้คุณยายพลอยแก้ว ฝนตกถูกนะคะเขียวชะอม โอ้นี่ผักลิ้นปีค่ะพี่น้องนี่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  นี่มีความเสียบึงนี่เพิ่นว่าผักอันนี้ เป็นผักลิ้นปีนี่นี่ โอ้ นะคะเพิ่ง เคยเห็นอีก แต่ก่อนเห็นตั้งแต่ตอนเด็กน้อย นะคะแม่ควาน เพิ่นเก็บอยู่นี่เจล มาดูสวนเพิ่นนะคะ เพิ่นปลูกอิหยังก็เกิดหมด ต้นขนุนนะคะ สวยมากๆ มีลูกดกนะคะ ลูกดก นี่เพิ่นปลูกอ้อยเกิดแล้วนะคะ อ้อยนะคะ ต้นอ้อย เกิดหมดแล้ว โอ้โห ดูขนุนนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ขนุน เบิ่งว่าเพิ่นปลูกอิหยังก็เกิดหมด ลูกดกมากๆ นะคะ สุดยอดเลย พาชมสวนด้วยนะคะ ติทานข้าว เพิ่นกินข้าวแม่ควันพาชมสวน มะม่วงนะคะ มะม่วงต้นนี้ดก ดกมากๆ เพิ่นเก็บเอาไปหมดแล้ว สุกแล้ว นี่มีหนึ่งลูก ดูต้นเล็กๆ ก็มีลูกนะคะพี่น้องเบิ่ง ต้นน้อยๆ ก็มีลูก เพิ่นหว่านหญ้าไว้เด้ค่ะนี่ หว่านต้นหญ้าไว้ แต่บ่ค่อยเกิดปานใดเนาะค่ะ โดนฝนมาก บ่ค่อยเกิดหญ้าก็ได้ มีทุกอย่างนะคะ มียอดบักอื้อนะคะ มีต้นหมาก มีต้นขนุน ต้นมะม่วง มีทุกสิ่งอย่าง ว่าท่านขยันจริงๆ นี่นะคะ ยอดฟักทอง ตำน้ำพริกเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเก็บผักแถวนี้แจ่ว นี่เพิ่นหว่านหญ้านะคะ หว่านหญ้าแต่บ่เกิดปานใดนะคะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ